สวัสดีพี่น้องอาจารย์ทุกท่านเนาะผู้ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนก วันนี้ก็ FC ทางบ่อวินนะครับ มาเยี่ยมถึงบ้านเลยครับ ก็ดีใจมากเลยครับ
พอมาจับนกใหม่ พอไปหาพ่อใหญ่ซึ่งศักดิ์จะเป็นพ่อใหญ่ คืออาจารย์โลด แกก็ให้นกต่อผมมาเล่นเลยทีนี้ก็ เริ่มมาเป็นตำนานพอดีทางอาจารย์ป๋องก็มาถ่ายคลิปลงก็เลยเริ่ม เป็นกระแสเข้ามากลุ่ม
ครับ
ก็ดวงผมก็ดีอย่างพอแกให้เจ้าเพชรนกต่อตัวเก่งมาผมก็เริ่มมาจับได้อยู่จน นกบางคนเริ่มไหลเข้ามาหาผมเริ่มขยับมาเรื่อย <laughs>
แล้วพอดีเปิดดู
ครับ
นั่งฟังศึกษาตามก็เลย
ครับ
เข้าก็ดีอ่ะผมก็เลย
คือพวกผมจะไม่กักวิชาอะไรที่รู้มาก็คือแนะนำคือเราอนุรักษ์อยู่แล้วคือคนอื่นก็รู้เขาจะได้เก็บสะสมไว้มันก็เป็น
ติดตามมาตลอด
ข้อดีของนกไง
ครับ
ไม่ได้คิดว่าไปบอกเขาหมดแล้วต่อไปจะไปเอาอะไรไปจับอะไรไปขายอะไรคือมันไม่ใช่แนวทางของพวกผม
ครับ
พวกผมถึงปล่อยว่ามีความรู้ตรงไหนก็บอกแนะนำเข้าไป ใครเจอก็เก็บสะสมไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลยอะไรนี่มันจะดีแต่แก่ตัวเราอะไรทำนองนี้
ครับ
มันก็ แล้วแต่มุมมองแต่ละคนจะคิดแต่ผมคิดว่าผมสบายใจนะ
ก็ฟัง
ครับวันนี้ก็
แล้วมันได้ความรู้เยอะ
อาจารย์ฉลาดนะครับ มาเยี่ยมเนาะมาเยี่ยมช่อง ก็เดินทางมาจาก บ่อวินนะครับ
ชลบุรี
<laughs> มารับนกเนาะ ก็ดีใจมากครับ <laughs> ที่เห็นตัวจริงเนาะ
ครับ
ก็รูปหล่อเลยครับ อาจารย์ฉลาด
ติดตามมาตลอดครับ
ครับ
<laughs> ครับ
ก็เลย มีโอกาสมาก็เลย เข้า มา
ครับ
เที่ยวหา
พอดีอาจารย์มาก็จะได้ ปล่อยคลิปออกไปแฟน FC เห็น มีอาจารย์มา หาแวะเยี่ยมช่อง โอเคอยู่นะ ก็คุยเรื่อง
สองกุ๊กนี่พี่ทีม
สองกุ๊กเสียงใหญ่ตัวนี้แหละหายไปแล้วไม่ได้ยินเสียงเลย
ตัวนั้นเนาะที่มาน่าจะเป็นอาจารย์ฉลาดเนาะทักมาก่อนไอ้นครเปือยเนาะ
นครเปื่อย
ไอ้เฉลยมัน สวยจริงๆตัวนั้นผมก็ชอบนะมัน
อ่าเลี้ยง
หน้าอกมันแดงเลยผมก็ชอบว่า ไอ้นกตัวนั้นน่ะ
เฉลยเจ้านคร
ตอนนั้นก็สวย ตัว นครเปื่อยก็สวย
สวยเหมือนกันแต่สี นครเปื่อยเฉลยนครเปื่อยมันจะออกแดงแต่ตัวนี้มันออกเป็นสีเงินตัวนี้ออกสีเงิน
ใช่
ถ้าพูดตาม
ตัวนั้นจะสีออกสีแดงหมด
ครับ
แต่นั้นก็สวย เจอ ตัวจริงแล้วตอนนี้
ครับ
เจอตัวจริง เข้าถึงที่ได้ความรู้
ครับ
หลายๆอย่าง
ผมมันหุ่นมันจะ <laughs> เล็กกว่าอายุ จริงผมได้ตำรามาจาก ชอบผู้แก่มานี่ก็ อาศัยว่าชอบไปกับรุ่นพี่อย่างนี้นะ แต่เขานั่งกินเหล้าเราก็ไปคอยไปเปิดไปแพงเขาก็จะคุยเรื่องนกกันอะไรอย่างนี้ผมก็เลย ได้สูตรได้ตำราได้วิชามาจากเขา คนเฒ่าคนแก่เวลาก็คุยกันเวลาเขาเมาเหล้าเขาจะเปิดเผยความลับออก <laughs>
ก็ได้ความรู้ต่อใช่ไหม
ซึ่ง ครับเราจะได้ความรู้ตรงนั้นบางทีรุ่นพี่เขาก็เมาเหมือนกันเขาก็จะไม่ค่อยได้จำนะ ซึ่งแตกต่างกับเราที่ว่าเราไม่เมาแล้ว เราจับกลเม็ดเขาได้เราก็ มาประสานต่อของตัวเองว่ามันเป็นยังไงที่ตามประสบการณ์ที่เลี้ยงเราก็มาวิเคราะห์ เราก็มาดูครับมันก็เลย ตามตำราที่ว่าอย่างเหมือนที่ผมแนะนำ ถ้าจะพูดถึงความเทพพนมใครก็อยากได้ก็จริงอยู่เทพแต่พูดถึงว่า มีคนมองข้ามดาวเรืองที่จริงเขาเป็นเทพเหนือชั้นกว่าเทพพนม ผมบอกว่านกมงคลจริงๆต้องสู้ดาวเรืองไม่ได้ถ้าภาษาทางในตำราป๋องก็เรียกอะไรนะโป่งฟ้าเนี่ย
ครับ อืม
เขาเรียกโปร่งฟ้าโปร่งฟ้า
โป่งฟ้าคือทะลุปลุกโป่งทำอะไรมันจะโป่งมันจะง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ เสริม การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ผมได้ตำรามาใหม่ก็ยังอ่านไม่หมดหรอกมันก็มีแต่ส่วนมากมันจะเขียนเหมือนกรอ่ะ เราก็ไปตีความไปเรื่อย กร
อืม
ครับที่นะครับเฉลยนกที่ว่าจะแจกทางแฟน FC ซึ่งตัวจริงเสียงจริงก็มารับเองครับครับอาจารย์ ชาติที่ฉลาดที่อยู่บ่อวินท่านมารับด้วยตัวเองนี่แหละครับ ให้แฟน FC จำไว้ครับ
อืม
เราทำจริงทำจริงความโปร่งใสบริสุทธิ์ อยู่ที่ป๋องห้วยราชครับ
ครับ สุดยอดครับ
<laughs> ก็
ครับผม
นกที่สวยนะครับ
ก็
ครับ
ครับก็แบ่งปันกันไปเลี้ยงเนาะก็
ครับแลกเปลี่ยนความรู้กันครับมี
เราก็ไม่ได้เน้นเรื่องพาณิชย์อะไรมากมายเนาะ ก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ มิตรภาพดีๆเนาะจากอาจารย์มาเยี่ยมครับ
ใช่ คนไทยเหมือนกันครับ
อืม
นี่แหละครับ
อาจจะเป็นชุมชนน้อยๆเนาะแต่ก็ ดีใจครับที่มี FC มาหาเนาะ
ครับผม
มาหาถึงที่เลย
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้เนาะ
อืม
ก็รอดูขึ้น3 เดือนเขาเริ่มขึ้นเขาจะฉายแววออกมาว่าจะเป็นเทพนมไหม ก็มาลุ้นมองแต่ดูสนับปีก มันเป็นไปได้50%เพราะว่า
ครับ
ชุดเราเทพนมสนับปีกมันจะเป็นสไตล์ละ ที่ละเอียดละสีนี่ ของผมก็ได้ตรงนี้เทพนม2 ตัวไปหนาสุสาน
อ๋อ
ซึ่งผมก็ต่อเดินในสุสาน มันก็เหล่าเดียวกันนะ
ครับ
ครับ แต่รู้แน่เป็นมงคลแน่นอน ปีกครอบจักรวาลปีกขวาทับปีกซ้าย เข้าในตำ
ในตัวไหนเมื่อกี้นี่
เข้าตำรากับ
อ๋อปีกควายนี่
ใช่แล้วก็ ที่เป็นจอมปลวก ก็มันก็ได้ความเป็นมงคล
ครับ
คือ ความค้ำคูณไปอยู่แล้วเราจะอุดมสมบูรณ์ สองครอบจักรวาลคือส่งเสริมบุญบารมี เหมือนกับช้างงาครอบจักรวาลเหมือนเสกที่ว่าเป็นของตะเหมาที่แสดงหนังเสก
อืม ครับ
ของจาพนม นั่นก็คือเป็นช้างเผือกตระกูลช้างเผือกซึ่ง เสียอย่างเดียวคือไอ้เสกมาเสียอย่างเดียวตรงหางมันไม่ขาวหางขาวมันเข้าอยู่ตำราช้างเผือก นี่ก็เป็นสูตรเดียวกันกับนกที่ผมได้ตำรามา
อ๋อครับ
มีปัญหาไม่เข้าใจตรงไหนโทรคุยได้กับอาจารย์ป๋องกับผม
ครับ
เรื่องนกมงคล ซึ่งทางเราจะไม่ปิดกั้นไม่ให้ความรู้ถึงไม่มีตำราแต่เราก็แนะนำคุยกันได้และเปลี่ยนความรู้กัน
อืมครับผม
อย่างผมมีผมก็เสริมไปบางจุดผมอาจจะไม่มี ทางอาจารย์ทุกท่านอาจจะมีก็ช่วยแนะนำผมได้ผมก็รับฟังครับผม
ครับ
ครับ
ครับมันก็คือ ความรู้ก็ไม่จบหรอกเนาะแต่ว่าก็ อะไรก็แบ่งปันกันไปเนาะศึกษารวมกันไปแต่
ใช่ใช่ ศึกษาแล้วก็มาวิเคราะห์ว่า
อืม
ความเป็นไปได้ความที่ว่าประสบการณ์เห็นมาอย่างนี้อย่างนี้เราก็จะบอกว่ามันดี
ครับ
เหมือนกับเทพพนม กับดาวเรือง ซึ่งถ้ามาลองเลี้ยงดูแล้วจะรู้ว่ามันคนละเรื่องกันเลย
อืม
ดาวเรืองนี่ผมยอมรับว่าโอ้ดีจริง
ครับ
นี่ครับ
โอเค
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
สำหรับความรู้แล้วก็
ครับผม อืม
นกสวยๆนะครับขอบคุณอาจารย์ที่กับอาจารย์ป๋องนะครับ
ครับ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 ผม
ครับผมครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็เจอตัวจริงเนาะอาจารย์ฉลาดวันนี้ก็มาเยี่ยมถึงที่เลย หลังจากนี้แกก็จะเดินทางไปบ่อวินเนาะ
ที่เดิน ครับใช่เพราะว่าแกพอดีแกได้จังหวะดีแกไม่ได้เสียค่าขนส่งแกมาเองเพราะว่าคนทางบ้านไม่สบาย แต่หลังจากนี้ไปก็คงจะหายแหละคงจะดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าได้ทุกปีไปแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลขอให้เจริญรุ่งเรือง
ครับผม
ตลอดไปครับ
ครับผม
<laughs>
ประสบความสำเร็จใน
ครับ
ครับผม
ชีวิตครับผม
ครับ
อืม อ่ะ เดินทางทีนี้
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับก็ขอให้อาจารย์เดินทาง
ขอบคุณครับ
ครับ
ปลอดภัยนะครับอาจารย์ครับ
ครับโชคดีครับมีโอกาส
ขอบคุณครับครับครับ
ครับครับขอบคุณครับ
แวะมาเล่นครับครับผม
เดี๋ยว ผ่านมาทางนี้ก็จะรู้ที่แล้ว
ครับผม
เข้าถูกแล้ว
ครับผม
ตอนแรก เสียงดังสุดยอดเลย
ครับครับไม่เป็นไร
ครับผม
ครับ
ครับรอบหลังก็เข้าไปบ้านผมได้บ้านผมก็อยู่ข้างในนั่นครับ
ได้ครับ
ครับ
อยู่ใกล้ๆกันแหละครับ
เพราะว่ามันช่วงจังหวะเวลามันกระชั้นชิดไง
ครับผม
เดี๋ยวนี้ ฝากของมาให้
ครับผมครับ
ของอาจารย์แหละทีนี้
<laughs> ก็ทำไม
ครับ
วันนี้มา อันนี้เร่งด่วนเลยไม่ได้ดู
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรให้ตมานี่ก็ดีใจแล้วครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ครับผม
ครับผมครับผม
ครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ของ
อ๋อ
ให้อาจารย์ที่คนนี้
รับ
เนอะ
รับด้วยมือไป
ครับเห็นไหม
เออเห็น
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นะ
อันนี้เป็นพระที่อาจารย์ฉลาดให้นะครับ
ครับผม
ครับผมครับ อาจารย์คนเดินทางปลอดภัยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
ครับผมครับผม
ครับ
อืม เดี๋ยวคุณแฟนการเล็กไหลเลย
หืม
เดี๋ยวคุณแฟนการเล็กไหลเลย คุณแฟนอาจารย์
โอเค
ไม่ไกล
อืม ของฝากจาก FC เนาะอาจารย์ฉลาดแกเอากางเกงมาฝากนี่
โอ้ย เราลืมไปครับเมื่อกี้อาจารย์ฉลาดเราเอาเกมมาฝาก
ไหนลองเปิดดูดิ
ผมกับอาจารย์โลดครับ เองสองตัวนี่โอ้ขอบคุณมากครับสวยเลยเกงสีสวยเลยครับ
ไหนลองพือแบบหันตั้งหนามาดู
เกงสีสวยขอบคุณมากครับอาจารย์ฉลาด นี่อาจารย์โหลดเห็นนี่ถูกใจเลยนี่เกงส่งนี่ <laughs> ก็เป็นน้ำใจครับเป็นน้ำใจที่
ก็ขอบคุณอาจารย์ฉลาดมากนะครับที่ซื้อกางเกงมาให้จานโหลด
ครับ
กับจานทีมเนาะคนละตัว
ครับเป็นสิ่งที่ว่านี่น้ำใจครับ สื่อกินกันไม่ได้ครับอิ่มเลยครับเห็นอย่างนี้ผมภูมิใจผมอิ่มเลย
แก จานทีมแกยิ้มไม่หุบเลยครับดีใจหลาย <laughs> ที่ได้กางเกงจาก FC
ให้นกตัวนี้ไปก็ถือว่านกดีถือว่า สมค่าแล้วครับที่แกมาโอ้ผมก็ภูมิใจ ที่ว่าขัดนกตัวดีให้แกไปครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอาจารย์ธราครับ
ครับ ครับบางทีมันบางคนก็บอกว่าโอ้ยมันเป็นสิ่งของ
ครับ
ที่ว่ามันไม่ได้มีราคาอะไรหลายแต่ที่จริง
แต่มันได้ด้วยในจิตใจครับผม
ทางใจเนาะ จิตใจมันสูงมากนะครับจิตใจสำหรับ
ครับ เป็นของมีค่าของน้ำใจคนเนี่ยคนไทยยังมีใจ ที่มีน้ำใจกันต่อกัน
ครับ
นี่แหละครับ
<laughs>
แฟน FC ตัวจริง
เดี๋ยวเย็นนี้จะให้พิธีแกเอาไปให้จานโหลดเนาะกางเกง
ครับครับ โอ้พ่อใหญ่โลดเห็นเนี่ยอาจารย์โลดเห็นนี่โอ้สุดยอดสุดยอดนะ
ก็
มาดูเด้อครับว่าตาโลดใครจะยิ้มบ้านนะ
ก็ขอบคุณนะครับทุกคนเนาะที่เข้ามากดติดตาม
ป๋องห้วยราชครับใน YouTube
ไม่ว่าจะเป็นทางสมุทรปราการก็เนาะ
ครับทางสมุทรปราการคุณสาครทางร้อยเอ็ด
ทางร้อยเอ็ด
ทางอุดรทางอาจารย์มานิตทางแฟน FC ทางบุรีรัมย์ ทางหลายๆทางศรีสะเกษของเรา ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามครับช่วยอุดหนุนกดติดตามในป๋องห้วยราชใน YouTube กันต่อครับ
ครับผมก็
ให้ทีมงานในน้อยที่ใสซื่อและบริสุทธิ์และความจริงใจเกินร้อยครับ
<laughs> ก็ขอบคุณเนาะก็
ครับ
ถึงทำมาจนถึงวันนี้ ก็ไม่คิดว่าจะมี FC เนาะ ก็มีก็ดีใจมากครับ แล้วก็เราก็จะพยายามทำคลิปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆไปนะครับ
ครับจะพยายามสร้างสรรค์คลิปที่ดีจริงๆที่ให้ความรู้แก่นกมงคล แก่สายนกต่อการคัดเลือกนกต่อหรือการคัดเลือกสอนวิธีการฝึกหัดนกต่อ แม้กระทั่งวิธีการดูนกมงคล สิ่ง ต่างๆนานาที่ ผมมีไปผมก็จะ ไม่ปิดบังผมก็จะเปิดเผยไปเพื่อทุกคน ได้ไปศึกษาได้แสวงหามาเลี้ยงซึ่งมันก็เป็นการอนุรักษ์นกโดยทางตรงโดยที่ว่า เขามาอยู่กับเราเขาก็มีคนดูแลดีกว่าเขาไปอยู่กลางป่าอาจจะเกิดปัญหามีคนไปยิงหรือไปอะไรเกิดอุบัติเหตุ ข้อดีของในจุดนี้เราได้มาขังมันก็จริงอยู่กักขังบริเวณเขาแต่ว่าข้อดีคือว่า มันจะความปลอดภัยอยู่กับเรามันปลอดภัยกว่าในป่า ถ้าคิดแง่ๆ
อันนี้ ก็เป็นความคิดเห็นเนาะกันแล้วแต่มุมมองนะครับ
ครับผม ครับ